สวัสดีค่ะ Welcome to Laddawan in Germany channel. Yay! Uh, I'm so very happy to see you again. I'm so happy to make videos, so very interesting, wonderful, amazing, incredible video for you. I do wish you still go on follow me, like me, subscribe me. So thank you very much, all my fan club. I do wish you like me too. Okay, heute the weather is so schön. Ich glaube, du all alles noch gefällt mir, nicht langweilig. Ich schaue mal my channel. โอเคค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่อากาศ Laddawanบอกเลยว่าเป็นวันที่อากาศดีนะคะ แล้วก็ เอ่อถามว่ามีแสงแดดแรงไหมก็อย่างที่เห็นละค่ะส่องที่หน้าก็ค่อนข้างที่จะแดงๆคล้ำๆไปแล้วนะ แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นเป็นอะไรที่ Laddawan สบายใจนะคะ เพราะว่าทำวิดีโอแล้วเนี่ยมันไม่เจิดจ้าจนเกินไปเพื่อนๆก็ได้เห็นหน้า Laddawan อยู่ ชัดเจนอยู่นะคะ <laughs> ค่ะวันนี้นะคะ Laddawan ก็มีหัวข้อสำคัญนะคะ วันนี้เนี่ยจะเห็นว่า Laddawan ยืนอยู่background ข้างหลังนี่สวยงามมากเลยนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ คือที่หนึ่งที่ Laddawan บอกนี้ไม่ได้เป็นที่ไกลที่ไหนแล้วค่ะ ยังคงอยู่ก็คือในรัฐเบอร์ลินอะไรนะ Laddawan อยู่ในเบอร์ลินนะคะ แต่อยู่ในอำเภอเทเกอร์นะคะ แต่อยู่ในเขตอะไรเอ่ย เขตนี้เป็นเขตที่วิดีโอก่อนหน้านี้ Laddawan เคยพาเพื่อนๆไปชมทีหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนกล้อง Laddawan จะหมุนกล้องให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยเนี่ยนี่เลยเห็นไหมคะ นี่ไงคะโรงแรมที่ Laddawan ให้ชมดู ให้ชมไปก่อนแล้วนะคะ ในวิดีโอที่ผ่านมา อันนี้เป็นอีกฟากหนึ่งนะคะ ซึ่งฟากนี้ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คืออำเภอเทเกอร์ แต่ว่าเป็นเขตอ่าโบสิก บางคนเรียกโบสิกโดม บางคนเรียกโบสิกเวกนะคะ แต่ Laddawan ขอเรียกคำว่าโบสิกเวกดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยเรานั่ง U-Bahn แล้วขึ้นมาที่สถานีนี้นะคะ นี่จะเป็นสถานี Terminal นะคะ ก็คือ Terminal Station Terminal Station นั่นแหละค่ะนะ เป็นสถานีสุดท้ายเขาจะเรียกว่าโบสิกเวกนะคะ เดี๋ยวพอเราคุยกันเรื่องประสบการณ์ แล้วก็หัวข้อที่สำคัญวันนี้ของ Laddawan หมดแล้วเนี่ย Laddawan จะพาชมนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะมีตึกร่วมสมัยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหลังของ Laddawan นะคะ ตึกนี้คือตึกอะไรอ่าตรงฝั่งนี้นะคะ ติดกับโรงอ่าติดกับโรงแรม Laddawan เคยบอกไปแล้วนะคะ แต่มาตรงฝั่งนี้เลยนะคะ จากหัวมุมจนถึงตรงนี้เลยนะคะ เขาก็ตึกเดียวกันล่ะค่ะเขาก็เป็นตึกสถาเขาเรียกว่านะตึกร่วมสมัยนะคะ ตึกร่วมสมัยของอ่าโบสิกโบสิกอ่าเวกโบสิกโทเหมือนกันนะคะ แล้วที่เนี่ยตึกเขาจะคล้ายๆกันมากๆเลยโดยเฉพาะตรงนี้นะ ถามว่าทำไมมันเป็นเหมือนกับ แล้วมันจะบอกแล้วมันเป็นประวัตินะคะเขามีประวัติของเขามายาวนานนะคะ แต่ว่าเรื่องมันยาวนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะปวดหัวซะเปล่า ไม่ใช่เพื่อนๆปวดหัวหรอก Laddawan ปวดหัวด้วยเพราะว่าฟังจากแฟนเล่าแล้วจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกอ่ะเรื่องประวัติศาสตร์ถ้าไม่ถ้าไม่แม่นจริงๆแล้วดาวันจะไม่พูดนะเดี๋ยวจะเสียกันไปใหญ่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ กลับมาสู่เรื่องของ Laddawan นะคะ เดี๋ยวท้ายวิดีโอนะคะ พาไปชมอะไรที่เพื่อนๆนึกไม่ถึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าไอ้ที่นึกไม่ถึงอะมันคืออะไรนะคะ ซึ่งที่ตรงนี้บอกเลยว่า perfect มากเลยค่ะ นะคะ Ich bin glücklich uh, uh, oh Alice Shawarma this uh, my channel Session นะคะ โอเคค่ะเอ่อก่อนอื่นเดี๋ยว Laddawan วันนี้หัวข้อจะเด็ดมากเด็ดยังไงนะคะ แต่ขอบอกก่อนเลยว่าจะแบ่งเป็นสองตอนนะ เพราะตอนเดียวไม่จบเดี๋ยวจะพาชมสถานที่ไม่ได้ด้วยนะคะ หัวข้อวันนี้นะคะ ถ้าไม่มีแฟนสายฝอ ไม่ได้มีแฟนคนเยอรมันแล้วมาอยู่เยอรมันได้ไหม เป็นไงคะ น่าสนใจมากใช่ไหมคะเพื่อนๆ บอกเลยค่ะ ตอบให้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ว่าสบายใจได้เป็นข่าวดีนะคะ มาอยู่ได้ค่ะ แต่การมาอยู่ได้นี้มีอะไรบ้าง บอกเลยนะคะ มีทั้งหมดสามข้อนะคะ มีทั้งหมดสามข้อ แต่วันนี้ Laddawan ขอพูดแค่ข้อเดียวก่อนนะ ถามว่าทำไมวันนี้พูดแค่ข้อเดียวก็อย่างที่บอกแล้วค่ะ เดี๋ยวไหนจะพาไปชมสถานที่ด้วยเดี๋ยวมันจะเอ่อเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วเพื่อนๆก็จะปวดหัวแล้วก็จะโอ๊ยมัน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 จะไม่ไม่เอ่อไม่ enjoy นะ แล้วก็ไม่ genießen นะคะ นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะเอ่อหัวข้อแรกที่ Laddawan จะพูดนะคะ นั่นก็คือการมาอยู่เยอรมันได้ด้วยการเริ่มต้นด้วยการศึกษาน่าน่าสนใจใช่ไหมคะ ด้วยการศึกษามีสองแบบนะคะหนึ่งเอ่อการศึกษานั้นแบ่งเป็นสองหัวข้อ หัวข้อแรกการศึกษาทั่วๆไปเราจบปริญญาตรีที่ประเทศเอ่อไทยของเราเรียบร้อยแล้วนะคะได้รับปริญญาตรีเรียบร้อยแล้ว เราอยากศึกษาต่อค่ะ อันนี้เป็นหนทางที่ง่ายๆที่เพื่อนๆเองก็ทราบอยู่นะคะ มาต่อปริญญาโทที่เอ่อมาต่อปริญญาโทที่เยอรมันนะคะเอ่อนั่นแหละ นั่นเป็นทางที่ง่ายๆไม่มีปัญหา แต่อีกหัวข้อนึงที่น่าสนใจมากกว่านี้นะคะ ข้อแรกในการศึกษานะมีสองอย่างนะหนึ่งก็คือต่อปริญญาโท อันที่สองก็เป็นการเรียนเหมือนกันเลยค่ะ บอกเลยค่ะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะ เป็นการเรียน แต่เป็นการเรียนที่เพื่อนๆรู้ทั่วๆไปกับเป็นการเรียนที่เพื่อนบางคนยังไม่ทราบ บางคนอาจจะทราบแล้วนะคะ นั่นก็คือการมาทำ Ausbildung น่างงแล้วใช่ไหม จะบอกเลยนะคะว่า Ausbildung ในภาษาบ้านเราเนี่ยเอาแบบภาษาบ้านๆเนี่ยไม่ต้องให้ปวดหัวนะคะ มาเรียนสายอาชีพค่ะโอเคไหมคะ มันจะดีตรงไหนล่ะคะ ดีตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรีก่อน แล้วค่อยมาทำเรื่องต่อปริญญาโทที่นี่นะคะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ปวดหัวเนาะ เพราะว่าเอ่อเรียนระดับปริญญามันไม่ใช่ง่าย แล้วดาวันผ่านจบปริญญาตรีมาได้นี่ก็อื้อหือนะ เกือบตายเหมือนกัน <laughs> เอกอังกฤษไม่ใช่เรื่องเล่นเลยค่ะ กว่าจะจบเอกอังกฤษมนุษยศาสตร์อังกฤษนะ เกือบตายเหมือนกันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะบอกเลยว่าการทำ Ausbildung คืออะไรการทำ Ausbildung นะคะ ก็คือการมาเรียนสายอาชีพ เราสามารถที่จะหาข้อมูลที่ไหนที่ดีที่สุด Laddawan บอกเลยโทรไปถามสถานทูตก็ได้นะคะ หรือว่าที่ Laddawan เคยแนะนำในวิดีโอที่ผ่านๆมานะคะ สถาบันกือเทนะคะ เพื่อนๆที่เราไปเรียนเอ่อภาษาเยอรมันนั่นแหละค่ะ Laddawan เคยได้ยินเหมือนกันนะ มีมีมีเอ่อเพื่อนๆเข้าไปถามแล้วพนักงานเขาก็น่ารักมาก เขาก็คอยเอ่อบอกข้อมูลกับเรานะคะ เราสามารถถามแล้วก็ติดต่ออะไรต่ออะไรตรงนั้นที่นั่นได้นะคะ ก็จะบอกเลยว่าการทำ Ausbildung เนี่ยบอกก่อนเลยว่าเวลาเราจะเริ่มเรียนแล้วถามว่าเรามาเรียนสายอาชีพแล้วจะเรียนอะไร ก็แล้วมันจะมีคำถามที่บ้านเราไม่ค่อยจะถามกันนะคะ แต่ที่นี่ด้วยความที่เขาเป็นประเทศเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะ freedom มากๆเลยนะคะค่อนข้างจะเสรีภาพทางความคิดมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำอะไรเนี่ยคือคุณต้องชอบคุณต้องรัก เขาจะไม่มีการ pressure ในทางความคิดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นวันถ้าถาม Laddawan ว่าแล้วจะให้เรียนสายอาชีพอะไร ก็ต้องถามกลับไปแหละค่ะว่าชอบอะไรล่ะคะ อ่ะ zum Beispiel for example นะคะก็คือตัวอย่างเช่น zum Beispiel ก็คือตัวอย่าง เช่นนะคะ Laddawan สมมติว่า Laddawan อ่าไม่ใช่สมมติว่าเราคิดอยู่เหมือนกันว่าเดี๋ยวพอเรียนภาษาจบแล้วเนี่ยนะก็จะอยากทำเหมือนกันนะคะอ่าอันนี้บอกเลยว่าหลายคนมาอยู่เนี่ยเขาถือว่าต้องทำแน่นอนนะคะ นั่นก็คือสมมติว่าเราอยากเป็นช่างเสริมสวยนะคะ Laddawan ก็ไปโรงเรียนช่างเสริมสวย การเรียน Ausbildung นะคะก็คือเราไปสมัครนะคะ ไปสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเรียกเราสัมภาษณ์มันเหมือนการสัมภาษณ์งาน แต่ Ausbildung ระยะเวลาเรียนกี่ปี สาม ปีนะคะ ใน สาม ปีนั้นเรียนอะไรเรียนในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราเลือกเลือกเลือกอยากจะขายของในร้านขนมปัง Bäckerei ต่างๆ หรือทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือแม้กระทั่งว่าจะจะเป็นช่างเสริมสวย เราก็เรียนเรื่องนั้นแหละค่ะที่เราเลือกนั่นแหละค่ะถามว่าทำไมต้องถามว่าให้เลือกกับสิ่งที่ชอบ เพราะถ้าคุณไม่ชอบนะคะ คนเยอรมันถือว่าถ้าเราไม่ชอบ เรากดดันเรียนเราจะเรียนไม่ได้ดี เราจะเรียนไม่ได้นานแล้วจะแล้วก็จะเสียเวลาเวลาเสียทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกถามตัวเองจริงๆว่าชอบอะไร ต้องการเรียนอะไร แล้วก็ตกลงเรียนไปเลยสามปี ในขณะสามปีนี้ต้องทำไงบ้างบอกเลยค่ะจะเป็นการเรียนไปนะคะทำงานไปแล้วก็ได้รายได้ เป็นไงคะสุดยอดไหมคะ เราไม่ได้เรียนอย่างเดียวเราเราได้เงินด้วยนะ นั่นก็คือสมมุติว่าเดี๋ยวเราจะพูดให้เห็นภาพเลย ในหนึ่งในห้าวันนะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เราไปเรียนสามวันเอ้ยขอโทษ ในห้าวันจันทร์ถึงศุกร์นะเราไปทำงานสามวันทำงานอะไร สมมุติว่า Laddawan เป็นพนักงานขายขนมปัง Bäckerei เราก็ไปขายจริง ๆ เลยค่ะ ที่ร้านที่ขายขนมปังหรือร้านขายขนมเค้กหรือต้องการจะเป็นพนักงานในซูเปอร์มาร์เก็ตเช่นอย่างที่นี่ดังๆก็เป็น Rewe อ่ะไปทำงานที่ Rewe จริง ๆ เลย และอีกสองวันที่เหลืออีกสองวันที่เหลือก็ไปเรียนค่ะ ไปเรียนกับอาจารย์เลย แล้วก็ต้องได้ภาษาเยอรมันก่อนนะคะ ให้ได้ภาษาเยอรมันพื้นฐานจะดีกว่า เพราะอาจารย์เขาพูดภาษาเยอรมันเราต้องเข้าใจ แล้วก็มาสอบ แล้วสอบต้องสอบคะแนนดีนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าคะแนนไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวบริษัทที่จ้างเราเนี่ยเขาก็ไม่รับเราอีก อันนี้ก็เรื่องใหญ่นะคะ เพราะว่าจะทำให้เสียเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกแล้วว่า Ausbildung ฟังแล้วง่าย แต่จริง ๆ แล้ว อืมมันก็ไม่ยากเกินไปเนาะถ้าความสามารถเราคนเราถ้าพยายามก็ไม่ยากเกินไป แต่ว่าค่อนข้างที่จะเครียดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นคือต้องเรียนต้องทำงาน แล้วเวลาสอบก็ต้องไปสอบ แล้วสอบส่วนใหญ่จะเป็นข้อเขียน และนี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ Laddawan บอกว่าให้มีพื้นฐานภาษาเยอรมันก่อนจะดีมากๆเลยนะคะ ถามว่าต้องมีพื้นฐานขั้นไหนถึงจะเอ่อไปเรียน Ausbildung จะดี และ Laddawan บอกเลยนะคะ อย่างต่ำนะคะ บี วัน ค่ะ หรือ บี วัน นะคะ บี วัน หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะพอเรียนจบ สาม ปีแล้วทำยังไง เรียนจบ สาม ปีคะแนนสอบไม่ได้เลวร้ายเกินเกินไปนะคะ ในขณะที่ทำฟังดีๆนะคะ ปีแรกแล้วบริษัทก็จะมีเงินเดือนให้เลยนะคะ พอสอบผ่านไปปีที่ สอง เงินเดือนก็จะขึ้นมาอีกหน่อย พอสอบผ่านไปปีที่ สาม เงินเดือนก็ขึ้นสุดเต็มที่เลยค่ะ พอจบ สาม ปีปุ๊บก็บรรจุไปทำงานบริษัทของเขา หรือเราจะบอกว่าเราไม่เอาบริษัทเนี้ยเราจะไปหาใหม่ บอกเลยว่าง่ายมากแล้วก็เป็นอะไรที่คือคนที่จบ Ausbildung มานะคะ คุณหางานที่เยอรมันนี่นะ Laddawan บอกเลยนะว่ากินข้าวยังยากกว่าอีก มันขนาดนั้นจริงๆค่ะ คือถ้าเกิดจบ Ausbildung มาได้นะคะ ไม่ต้องพูดเลยค่ะ หางานได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ทุกแห่งทุกสถานที่เขาก็รับ แต่หางานยังไง หางานในสิ่งที่ตัวเองจบนะคะ ไม่ใช่จบช่างเสริมสวยแล้วไปหางานร้านขายขนมปังนะ ไม่ใช่นะ จบอะไรหาตรงนั้น เขาถึงถามว่าคุณชอบอะไรให้เรียนสิ่งนั้น นี่แหละค่ะคือการเรียนสายอาชีพ แล้วนี่แหละค่ะเป็นหนทางหนึ่งที่พอเราจบ Ausbildung ปุ๊บ เราก็ทำงาน แล้วก็เป็นไงคะ เราก็อยู่เยอรมันได้อย่างสบายๆ โอเคไหมคะ วันนี้นะคะ หัวข้อแรกเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆได้ทราบกันแล้วนะคะว่าหนทางแรกของการมาอยู่เยอรมันโดยไม่ต้องมีแฟนสายฝอเลย เราจะมาอยู่ของเราเองนั่นคือการมาเรียนหนังสือ แบ่งเป็นสองประเภทคือเรียนปริญญาโทมาต่อปริญญาโทที่นี่จบปริญญาตรีที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วมาต่อปริญญาโทที่เยอรมัน หรืออันที่สองมาทำ Ausbildung หรือมาเรียนสายอาชีพนะคะสามปีสามปีเรียนไปทำงานไปสอบไปจนจบสามปีขณะที่เรียนมีเงินเดือนให้ตลอดนะคะพอจบแล้วก็หางานทำทำในบริษัทที่เราทำมาก่อนหรือจะหาใหม่ก็ได้โอเคนะคะเอาล่ะ ตอนนี้นะคะท้องฟ้ายังหวังสดใสอยู่และ Laddawan กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมืดฝนตกอีกเพราะว่าอากาศตอนนี้เยอรมันก็ไม่แน่นอนเหมือนกันละค่ะเดาอะไรกับเขาไม่ค่อยได้เหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะตอนนี้ Laddawan ตื่นเต้นอยากให้เห็นสถานที่มากเลยนะคะเดี๋ยว Laddawan จะเริ่มจากด้านหลังก่อนนะแล้วก็ด้านข้างแล้วก็ด้านไปทางด้านหน้านะคะเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะและ Laddawan ก็พร้อมแล้วนะคะโอเคนะคะเอ่อ Los geht's ค่ะ Los geht's ในภาษาเยอรมันก็คือ let's go นะคะโอเคค่ะเดี๋ยว Laddawan ขอเริ่มต้นนะเริ่มจะมืดอีกแล้ว นี่ไง Laddawan ถึงต้องรีบนิดนึงนะคะ Laddawan ขอเริ่มต้นนะคะจากข้างหลังนี้เลยนะคะแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นที่จอดรถนะมันเลยดูแบบเอ๊ะยังไงยังไงนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งมืดหน่อยนะมืดหน่อยนะอ่าตรงนี้ไม่มืดละนะคะ ฝั่งนู้นตึก Laddawan บอกแล้วนะคะก็คือเขตโบสิกโทมนั่นแหละนะคะอ่ะเชิญเลยค่ะฝั่งนี้นะคะที่มองเห็นไกลๆนู้นเลยนะนั่นคือมหาวิทยาลัยค่ะเพื่อนๆนะคะมหาวิทยาลัยอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่เลยค่ะ หมดนี้เลยนะคะที่เพื่อนๆเห็นนะเห็นชัดไหม Laddawan ไม่แน่ใจว่า จะเห็นชัดหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวปรับขากล้องแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆเอาล่ะ โอเคนะคะ เห็นชัดแล้วนะคะหมดนี้เลยนะคะนี่คือมหาวิทยาลัยนะคะช่วงนี้เขาโควิดเขาก็เลยค่อนข้างที่จะเงียบไปหน่อยคราวนี้ Laddawan เดินเลยมาแล้วนะเดินเลยมาจากมหาวิทยาลัยแล้วนะคะมาดูฝั่งนู้นนะคะ เห็นไหมคะตึกเมื่อกี้ที่ Laddawan ยืนอยู่นะคะตอนนี้เห็นชัดแล้วใช่ไหมนี่แหละค่ะทางด้านหน้าของเขานะคะ เดี๋ยว Laddawan จะมายืนฝั่งนี้นะ นี่แหละค่ะ ทางด้านหน้าของตึกเห็นไหมคะจะเป็นลักษณะตึกที่ค่อนข้างที่จะร่วมสมัยนะคะแล้วก็ Laddawan บอกเลยว่าในโบสิกโทมนี้นะจะมีตึกที่ร่วมสมัยแบบนี้เยอะอยู่นะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะแล้วก็เป็นเหมือนกับหอนาฬิกาด้วย เห็นไหมเอ่ยอ่ะ Laddawan ให้เห็นชัดๆ เห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะตึกนี้นะคะ จะเป็นลักษณะตึกที่เป็นร่วมสมัยนะคะของเขตโบซิกโดมนะคะ ยังอยู่ในอำเภอเทเกอร์เขตโบซิกโดมรัฐเบอร์ลินนะคะ แล้วก็เป็นหอนาฬิกาด้วยสวยมากเลย เอาล่ะหลังจากตรงนี้ Laddawan หันหลังให้นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ Laddawan ยืนอยู่ด้านหลังนี้คืออะไร จะเห็นเป็นเหมือนกับรูปปืนใหญ่ ใช่เลยค่ะ แต่มันเป็นปืนใหญ่สมัยสงครามในอดีตของเยอรมันเขานะคะ แล้วตึกนี้ที่เห็นอยู่นะคะ นี่คือตึก เอ่อ ถ้าพูดไปเพื่อนต้องตกใจแน่ <laughs> นี่คือสถานีตำรวจค่ะ ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ ที่จะมีปืนใหญ่โบราณอย่างนี้ได้นะคะ ต้องเป็นสถานีตำรวจ อันนี้เป็นด้านข้างๆนะ เป็นด้านข้างของสถานีตำรวจนะคะ เราไปดูที่ด้านหน้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ Laddawan กำลังเดินไปอยู่ คราวนี้ขณะที่เดินไป ขอแวะตรงนี้นิดนึง เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เป็นประตูชัยของจุดเด่นเลยนะคะ ใครที่มาที่เบอร์ลิน แล้วมาที่อำเภอเทเกอร์ และอยากจะมาที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เขต เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เขต เอ่อ เอ่อ โบสิกเวก เออ ภาษาเยอรมันก็ยังไม่คล่องอะนะ เขตโบสิกเวกนะคะ ต้องมาผ่านประตูชัยนี้นะคะ ถามว่าทำไมต้องมาผ่านเพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้างๆเนี้ย เนี่ยเนี่ยข้างๆเนี้ยเขามีกระจก กระจกนี้นะคะ เป็นห้องกระจกก็คือเป็น Bahnhof Bahnhof ที่ภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไรเอ่ย ก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ สถานีรถไฟใต้ดินอะค่ะ เขาเรียกกันว่า Bahnhof เดี๋ยว Laddawan จะเข้าไปใกล้ๆนะคะ แต่เดี๋ยว Laddawan ให้ดูสถานีตำรวจก่อนนะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีรถตำรวจจอดเต็มหมดเลย <laughs> นะคะ อ่า มีคันนึงออกไปแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ Laddawan กำลังเดินไปให้เห็นชัดๆนะ แต่ก่อนที่จะเห็นสถานีตำรวจทางด้านหน้า เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นตึกหรือยังเอ่ย อ่ะ เดี๋ยว Laddawan มาใกล้ๆ เห็นไหมคะประตูชัย นี่แหละค่ะที่ Laddawan บอกประตูชัยโบสิกโทมนะคะ เขาเขียนว่า อาโบสิกนะคะ นี่คือประตูชัยอาโบสิก เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ แล้วข้างๆนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเห็นเป็นห้องไหมเนี่ยเนี่ย นี่แหละค่ะ จะมีสัญลักษณ์ตัว U U ก็คือตัว U ภาษาอังกฤษนะคะ นั่นก็คือ U-Bahn นะคะ ก็คือรถไฟใต้ดิน U-Bahn ละค่ะ เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของอะไรเอ่ย ด้านหน้าของสถานีตำรวจนะคะ นี่ค่ะ นี่คือตึกสถานีตำรวจทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆ ภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมันนะ เขาจะเรียกตำรวจว่า Polizei นะคะ ซึ่งคล้ายๆกับภาษาอังกฤษคือ police นั่นแหละนะคะ นี่คือ Polizeistation นะคะ Polizeistation สถานีตำรวจค่ะนะคะ สังเกตได้จากอะไรเห็นไหมคะ มีรถตำรวจจอดอยู่นะ อ่า เห็นนะ เพื่อนๆเห็นรถตำรวจใช่ไหมคะ เอาล่ะ ไหนๆก็เห็นแล้ว แล้ว Laddawan จะพาไปดูอีกที่สำคัญหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ กำลังเดินไปอยู่ <laughs> นะคะ ลานทั้งหมดนี้ที่เห็นนะคะ เป็นลานจอดรถของสถานีตำรวจหมดเลยนะคะ เนี่ยลานนี่นะคะ แล้วข้างหลังนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นเหมือนรูปบ้าน เขาไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ เขาไม่ใช่ Wohnung นะคะ เพื่อนๆเขาไม่ใช่บ้าน แต่เขาเป็นอะไรเอ่ย <laughs> เป็นอำเภอค่ะเพื่อนๆ อำเภอเหมือนที่บ้านเราไปติดต่อเอกสารเอ่อเกี่ยวกับทะเบียนบ้านเกี่ยวกับใบนู่นใบนี้นะคะ ตำรวจขับรถมางงอีนี่ไทยไม่ดูรถหรือไง แต่ไม่มีอะไรหรอกเพราะที่ตรงนี้เขาค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะที่มองเห็นนี่คืออำเภอนะคะอำเภอในการติดต่อเอกสารต่างๆนะคะ เป็นอำเภอซึ่งลักษณะเหมือนกับเป็นบ้านเลยเนาะเป็นเหมือนกับเขาเรียกนะอำเภออำเภอโบราณปะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้ามองจากตรงนี้ไปข้างหลังนี้คือประตูชัยนี่คือสถานีตำรวจนะคะ และนี่คืออำเภอเดี๋ยว Laddawan จะเดินมุ่งหน้าไปทางข้างหน้านะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปดูว่าที่ U-Bahn ก็ยังมีป้ายรถเมล์ที่อยู่ใกล้ๆกันฮัลโหล <laughs> ตำรวจเขายิ้มยิ้มนะแล้วเนี่ยค่ะมารยาทของคนเยอรมันล่ะค่ะเวลาเขาเจอกันเนี่ยเขาจะไม่มีการหน้าบึ้งใส่กันนะ และก็อีกอย่างนึงนะคะ ที่เป็นกฎของประเทศเยอรมันเลยนะคะ เพื่อนๆ เวลาข้ามถนนนะ อันนี้เป็นถนนเล็กไม่มีปัญหาอะไร เราเห็นถนนว่าง เราเห็นไม่มีรถ เราข้ามไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ ใครที่โควิดหมดแล้วมาเที่ยวเยอรมันหรือเคยมาแล้วทราบกฎเกณฑ์จะดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันหามุมสว่างก่อนมันเริ่มมืดอีกละฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนี่ย นะคะ จะบอกว่าเราต้องดูที่สัญญาณก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าถนนจะโล่งเห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าไม่มีรถมาเลยแม้แต่คันเดียว แต่ Laddawan ข้ามไม่ได้นะคะ ข้ามไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เพื่อนๆ ถามว่าทำไมมันเป็นกฎหมายของเขานะคะ เราต้องรอให้เป็นสีไฟเป็นสีเขียวนะคะ นอกจากเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ไฟจะต้องเป็นรูปของคนเดินนะคะ จะต้องเป็นรูปคนเดินนะ ตอนนี้ไฟเป็นสีเขียวแล้ว Laddawan จะเดินผ่านแล้วให้ดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอาล่ะ Laddawan เดินผ่านมาละ ที่เดินผ่านมาได้ก็เพราะว่าไฟมันเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆ ถ้าไฟไม่เป็นสีเขียวนี้ เราไม่สามารถข้ามถนนได้เลยนะ ถ้าตำรวจและยิ่งตอนนี้ Laddawan อยู่หน้าสถานีตำรวจด้วย โดนจับแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นต้องให้ไฟเป็นรูปคนเดินนะคะ เป็นคนเดินแล้วไฟเป็นสีเขียว นี่ค่ะ ตอนนี้ Laddawan มาอยู่ใกล้ๆแล้วเห็นไหม เห็นประตูชัยโบสิกเวกไหมคะ และนี่แหละค่ะที่ Laddawan เมื่อกี้มองไกลๆแล้วเรามองไม่เห็นกันนะคะ นี่แหละค่ะ U-Bahn นะคะ U-Bahn โบสิกเวกนี่คือสถานีรถไฟใต้ดิน U-Bahn โบสิกเวกนะคะ เดี๋ยว Laddawan จะพาไปดูใกล้ๆนะ แต่ไม่สามารถที่จะลงไปข้างล่างถ่ายทำได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตเดี๋ยวโดนปรับไม่คุ้มค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะในไงมีคนลงไปละ มีคนลงมีคนขึ้นตลอดเวลาเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เป็นสถานีรถไฟใต้ดิน ตรงนี้เป็น U-Bahn นะคะ เป็นสถานีรถไฟใต้ดินแล้ว ข้างๆค่ะเพื่อนๆ จะบอกเลยว่า Verkehrsmittel Verkehrsmittel ก็คือ transportation การขนส่งของเยอรมันเขาดีมากๆเลยนะคะ แล้วเราจะบอกเลยว่ายุโรปคงคล้ายๆกันนะดีมากๆเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจะใกล้มากนะคะ และนี่แหละค่ะ นี่คือป้ายรถเมล์นะคะ จะสังเกตเห็นตัว H ในภาษาอังกฤษ แต่เขาคือตัว H ในภาษาเยอรมันนะคะ มาจากคำว่า Haltestelle นะคะ นั่นก็คือป้ายรถเมล์ค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถไฟใต้ดินล่ะคะ ถ้าเราหาไม่เจอ เรามองหาตัวนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะที่เราชี้อยู่นะคะ ตัว U นะคะ หรือในภาษาอังกฤษคือตัว U นะคะ มาจากคำว่า U-Bahn นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ U-Bahn ที่ไหนนั่นหมายถึงตรงนั้นแหละ เป็นรถไฟใต้ดินแล้วก็ลงไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ตัว H นะคะ หรือตัว H นะ นี่หมายถึงว่าเป็นป้ายรถเมล์นะคะ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีความสะดวกสบายอย่างนี้แหละค่ะ จะบอกเลยว่าอย่างที่บอกแหละค่ะ Verkehrsmittel Verkehrsmittel ก็คือ transportation ที่นี่เขาค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย สะดวกสบายมากๆค่ะ บอกเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ส่วนหน้าของเอ่อเอ่อ U-Bahn นะคะ ที่เป็นห้องลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยว Laddawan จะเอียงนิดหนึ่งนะให้เห็น และนี่นะคะ ถ้าเกิดใครที่มาที่สถานีโบซิกเวกนะ เวลาคุณขึ้นมานี่เป็น Terminal Station นะคะ ก็จะเห็นประตูชัยอาโบสิกนะคะ นี่คือประตูชัยอาโบสิกนะคะ ก็จะรู้ได้เลยว่าอ๋อตอนนี้ฉันอยู่สถานีโบสิกเวกหรือโบสิกโทรมนะคะ ขออีกนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้บอกเลยนะคะว่านี่เป็นตึกนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตึกนี้ที่เมื่อกี้เราเห็นจากฝั่งนู้น เห็นไหม เขายาวเลยนะ เขาจะเป็นเหมือนกับตึกร่วมสมัยในสไตล์ของยุโรปเก่า ยุโรปโบราณของเขาเลยนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะ Laddawan มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆคงรู้สึกมีความสุขนะ ในการได้เห็นอ่ามันมันเหมือนกับ Laddawan ให้พามาดูเอ่อตึกโบราณ แต่มันเป็นโบราณที่ยังใช้ได้นะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรเป็นอะไรที่ร่วมสมัยนะ Laddawan ใช้คำว่าร่วมสมัยดีกว่านะคะ แล้วก็น่าสนใจนะคะเพื่อนๆ คือจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อโอเค ตรงนี้สว่างแล้วนะ เอาล่ะ แต่ว่าเอออีกเรื่องหนึ่งนะคะเพื่อนๆ Laddawan อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะ แต่ว่าเดี๋ยว Laddawan หามุมก่อนไม่แน่ใจ คือที่นี่เขามีกฎเกณฑ์นะคะ เพื่อนๆ มีกฎระเบียบมากมายอยู่นะ Laddawan บอกเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ จากตรงนี้เดี๋ยว Laddawan Laddawan เดินไปใกล้ๆดีกว่า อยากให้เห็นใกล้ๆนะคะ แล้วก็ยิ่ง Laddawan เดินมาไกลๆนี่จะเห็นเอ่อวิวของเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อประตูชัยอาโบสิกชัดเจนขึ้นนะคะ เดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะคะ เอาละถึงละเดี๋ยว Laddawan จะชี้ให้ดู เพื่อนๆเห็นไหมคะ ที่ทางเดินตรงเนี้ย ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นทางเดินธรรมดา แต่ตรงนี้จะเป็นสีแดงเห็นไหมคะ เดี๋ยว Laddawan ชี้ให้ถูกอ่ะ ที่ตรงนี้เป็นสีแดงตรงนี้นี่อันนี้นะคะเป็นกฎระเบียบของเยอรมันนะคะ เราไม่สามารถเดินได้นะ ถามว่าทำไมเดินไม่ได้ เขาทำเอาไว้เพื่อให้ ขี่จักรยานอย่างเดียวเลยนะคะ เขาทำไว้ให้ขี่จักรยาน ถ้าเกิดว่าจักรยานมาแล้วเราไปเดินไปมีอุบัติเหตุขึ้นมาเราเป็นฝ่ายผิดอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นกฎหมายนะคะ มันไม่ใช่เป็นแค่วัฒนธรรมหรือเป็นกฎระเบียบอย่างเดียว Laddawanบอกเลยว่าเขาเป็นกฎหมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวที่เยอรมัน Laddawanใช้คำว่าทั้งเยอรมันนะ ทั้งเยอรมันเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ เออ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ไม่ใช่แค่ในเบอร์ลิน หรือไม่ใช่แค่ในเขตอำเภอไหนก็ตามนะคะ ทั้งเยอรมันเลยนะคะ ถ้าเดินแล้วเห็นเนี่ยเห็นไหมขนาด Laddawan มาทางฝั่งนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ Laddawan มาฝั่งนี้แล้วนะเขาจะมีทุกถนนเลยเห็นไหมคะ สีแดงๆอันนี้ที่ Laddawan ชี้อยู่นะ เห็นไหมคะ Laddawan จะไม่ไปยืนและไม่ไปเดินอยู่ตรงนั้น เห็นไหมนี่คือเขตปกตินะ สีขาวๆนี่คือเขตปกติ แต่สีแดงๆนั้นคือทางจักรยานห้ามเดินนะคะ คือถ้าเกิดเดินแบบเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแล้วถ้าเผลอแล้วบังเอิญแหละไอ้แบบนั้นนะไม่เป็นไรหรอกค่ะ เจตนารมณ์ของเอ่อคนที่เขาขี่จักรยานเขาก็รู้ดีเขาก็ดูออกแล้วว่าเออเราไม่ได้ตั้งใจเขาอาจจะเออกิ้งกิ้งกิ้งให้หลบไป แต่ถ้าเราตั้งใจเดินแล้วบังเอิญเขามาแล้วเขาเกิดอาการไม่พอใจหรือเขาบอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่ทางเดินแล้วเราไปโมโหใส่เขานี้เราผิดนะคะ ไม่ใช่เขาผิดนะ เพราะมันเป็นกฎหมายของประเทศเยอรมันนะคะ ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของคนขี่จักรยานไม่ใช่ที่ของคนเดินนะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆได้ทราบไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้Laddawanบอกเลยว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเดี๋ยวLaddawanหาที่วางกล้องก่อนนะจะได้ยืนล่ำลายืนคุยกันได้สะดวกนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวรู้สึกจะได้ที่แล้วล่ะ ได้ละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันยืนล่ำลาที่ตึกนี้เลยละกัน เป็นด้านหลังของเอ่อเขาเรียกอะไรดีนะเอ่อตรงนี้นะคะ อันนี้นะ เป็นด้านหลังของสถานีตำรวจ Polizei นะคะ เอาล่ะ ตึกนี้เลยนะคะ เอาล่ะ เห็นได้ชัดแล้วนะ เห็นLaddawanชัดเจนแล้วนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆวันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้มาเห็นนะคะ สถานที่ร่วมสมัยนะคะ ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นประตูชัยอาโบสิก หรือจะเป็นตึกโบราณที่เป็นตึกร่วมสมัยของยุโรปในเขตอำเภอเทเกอร์นะคะ เขตโบสิกเวกหรือที่เขาเรียกกันโบสิกโทมนะคะ ยังไงก็บอกตรงเลยว่ามีความสุขและขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เพื่อนๆยังเมตตา ยังคอยติดตามยังคงกดไลค์กดแชร์ ยังคงกด Subscribe ยังคงเห็นว่าช่องของLaddawanเนี่ยมีความเพลิดเพลินให้กับเพื่อนๆ ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเบื่อหน่าย หรือว่าไม่อยากดูหรือว่าเซ็ง แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มีคอมเมนต์เข้ามามากมาย บอกว่าเนี่ยนะเธอก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้ฉันรู้จักเยอรมันมากขึ้นนะ แล้วก็ทำให้ฉันเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ เดี๋ยวโควิดหมดแล้วฉันจะไปเที่ยวนะ มาเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ Welcome in นะคะ ก็คือ Welcome to Germany นะคะLaddawanดีใจมากๆเลยที่อย่างน้อยวิดีโอของLaddawanเนี่ยเป็นจุดเล็กๆ เป็นส่วนเล็กๆ ที่ทำให้เพื่อนๆได้รู้จักเยอรมันมากขึ้น ได้รู้จักLaddawan ไม่ได้ได้รู้จักแค่เยอรมันอย่างเดียวนะคะ ได้รู้จักเขาเรียกว่าอะไรนะ Uh, a lot of my experience นะคะ my Erfahrung นะคะ ได้รู้จักประสบการณ์ Laddawan มากขึ้น มีอะไรที่มีประโยชน์ Laddawan จะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ทราบนะคะ รับรองว่าทุกๆวิดีโอจะต่างพื้นที่ จะต่าง Thema หรือต่างหัวข้อจะมีประสบการณ์มากมาย ยังมีประสบการณ์อีกมากมายที่จะบอกเล่าให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเออมันคุ้มค่านะกับการเสียเวลามาดูวิดีโอของ Laddawan นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ Don't forget, please subscribe, like uh, and share my video too. Uh, ich glaube dies uh, uh, ich glaube dies uh, gefällt mir uh, mach my channel. Uh, I will try my best to make my video so good for you. Ich verspreche, ich tun uh, so best. Ich tun ich tun my channel uh, best uh, am besten für dir. Ich tun my channel am besten für dir. Immer. Ich uh, verspreche นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เสียสละเวลา แล้วก็ยังคงติดตามและเมตตา Laddawan อย่าทิ้งกันเด้อ <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Laddawan ไปก่อนเดี๋ยววิดีโอหน้าอีกสองข้อนะคะไม่มีแฟนสายฝอแล้วมาอยู่เยอรมันได้ยังไงเดี๋ยวมีคำตอบมาให้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ Auf Wiedersehen. Tschüss.